เอาล่ะ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ ที่แบบว่าเป็นผู้ที่แบบรักหอคอยรักการกระโดดอะไรทั้งหลายด้วยนะคะ ก็ <laughs> โอเคโอเคก็เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะโอเคโอเคค่ะ คือมันเป็น Tower of misery แล้ววันนี้เราทั้งสองคนจะมาเอ๊ะ <laughs> แข่งกระโดดกันว่า ใครไปถึงก่อนนะ ใครไปถึงก่อนก็ได้แต้มนะ ทุกคน ก็มันเป็น map หอคอยที่แบบว่าเราเกลียดมากที่สุดในโลกเลยนะคะ มันก็ดูเหมือนจะเป็น map ที่สนุกนะ แต่ว่าทำไปทำมามันก็เป็น map ที่เราเกลียดเหมือนกันนะคะ ในช่วงเดียวกันนะ เออเออเออตายอีกแล้วเหรอ โอ้ไม่ได้ไม่ได้คู่แข่งจะมาถึงตรงนี้ไม่ได้อ้าวเจ้าเจ้าเจ้าโอ้โหพักหายใจนะอุ๊บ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 โอ้โหเกือบไม่ได้ละตกใจหมดเลยอุ๊บโอ้โหยากสัตว์ยากสัตว์นะจ๊ะโดนเลยจ้ะโอ้ย <laughs> ปวดหัวแหละรู้เงินหรือว่าเงินเราควรผ่านไปกับด่านนี้ดิอ่ะลองเล่นอีกรอบถ้าไม่ผ่านซื้อชิวละลาก่อนชีวิตลาก่อนเงินในชีวิตเงินในชีวิตที่ <laughs> โดนแค่ตรงนั้นก็ตายแล้วเหรอน่าสงสารมากแต่เราเป็นคู่แข่งกันนะเพราะฉะนั้นก็อย่าเราว่าอย่าเดี๋ยวไม่มีคลิปลงนะก็ยิ่งไม่ค่อยมีคอนเทนต์อยู่นะจะโอ้โหเข้าใจแล้วนะว่ารู้สึกหัวร้อนเพราะว่าฉันเองเนี่ยก็รู้สึกเช่นเดียวกันนะให้มันไปก่อนซื้อหัวใจได้ไหมแต่ว่าฉันน่ะเป็นคนที่มีงบมากที่สุดในโลกแห่งหอคอยมีเจอซีโอ้ยโอ๊ยไปแล้วจ้าหนีแล้วลุ้นมากอ่ะไอ้เจ้ยจุแป๊บนึงทุกคนโอเคมันล่วงลงมาได้เลยโอเคนะทุกคนก็อย่าโดนตามอะอะไรเนี่ยเอาแมปอื่นเถอะไม่ฉันจะไม่มีคอนเทนต์ทำอยู่แล้วโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเวลา2 นาทีรอด่านต่อไปนะเดี๋ยวเราซื้อหัวใจลองเล่นไปก่อน <laughs> โอ้ยทำไมมันความหัวร้อนมันอยู่ตรงนี้แหละ รอด่านหน้ามา โอเค ติ๊กตอก ติ๊กตอกอ่ะเล่นรอ ทำไมมันเครียดอย่างนี้นะ ชีวิตของคนชอบเล่นหอคอยก็อย่างเงี้ยแหละ ชอบท้าเล่นอะไรยากๆแบบเนี้ย แล้วก็หัวร้อนเนี่ย แล้วก็เนี่ยจบกันตรงเนี้ย รอด่านอื่นมาก็กระโดดไปก่อนทุกคนเผื่อจะได้ ตึงดืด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 ึงดึงดึง ดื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 ดึงดืดึงดืดึงโอ้โห ขึ้นแท็กเลย เพื่อนพิมพ์แล้วทำไมโดนแบนแล้ว เอ้ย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  โอ้โห เต้นรอไปก่อน ฉันเต้นรอไม่ไหวเสียเวลาคลิปแย่ขี้เกียจตัดด้วยนะคะ เออ อึ๊บโอเคโอเคทุกคนก็แนะนำไว้ว่าทุกคนอย่าหัวร้อนนะเพราะว่าไอ้ด่านเนี้ยมันเป็นด่านง่ายๆที่แบบว่าทุกคนก็ อาจจะชอบก็ได้ไม่แน่นะคะทุกคนเอ้ย โอ้โหกินน้ำแป๊บโอเค โอ้โหโชคดีเนี่ยตกลงมาไม่ไกลเนี่ย เฮ้ยมันจะถึงอยู่แล้วนี่หว่า เหลือแค่ชั้นนี้ชั้นเดียวนี่ค่ะทุกคน ทุกคนจะยังคงรอรอแล้วก็อยู่ไปด้วยกับเราไหมคะ ถ้าอยู่ด้วยขอบคุณนะคะ เคยผ่านแล้ว เข้าใจว่ามันยากอยู่ที่จะเล่นผ่านแต่เอ้าทำไมเพิ่งมาเล่นได้ตอนเวลาจะหมดแล้วหู เสียเลย เสียเวลา กับการที่เธอทำไรแปลกเฮ้ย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 แปะแปะ นึกว่าจะไม่ทัน10 วิสุดท้าย ติดที่หนึ่งไปเรียบร้อยนะเกือบไม่ได้แล้วได้เธอ เราเกือบจะเสียเวลาเปล่าซะแล้วนึกว่าจะต้องซื้อชิวอะ ในวินาทีสุดท้ายทันพอดีนะคะทุกคนเย้ ฉันได้แต้มแล้วหนึ่ง เฮ้ยเขาอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ได้คนอื่นเขาอะคนอื่นเขา ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่คนเดียวนะคะทุกคนค่ะอาจจะไม่เก่งกันค่ะทุกคนทุกคนจะโอ้ย มันหัวร้อนจะจัดเลยนะ ก็ว่าอะไรหมุนอยู่ข้างบนนะ นะคะทุกคนอย่าหัวร้อนนะ อย่าหัวร้อนนะอย่าหัวร้อนนะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว จริงๆแล้วก็พุ่งตัวพุ่งตัวพุ่งตัวสิวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกเพื่อนจะตายหลายรอบเลยนะ โห ต้องรอลิฟต์มารับด้วยผมอย่างทันสมัยอ่ะ โอ้โห โอ้โห ด่านยากแล้วอันนี้ ต้องมากะอีกว่าเลเซอร์มันอยู่แถวไหน เลเซอร์มันอยู่แถวไหน เลเซอร์มันอยู่แถวไหน เดี๋ยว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 ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนลูกพี่ ลูกพี่ทำซะยากเลยนะเนี่ยฮะลูกพี่ หนูเครียดหมดเลยนะคะ ลูกพี่ โอเคโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอเคโอเค โอเค ทุกคน แบบนี้มันต้องตั้งสติจริงๆนะ แล้วก็ตั้งสติ แล้วก็โอเค ไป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 โอเค เอาคึบเอาคึบเอาคึบโอ้โห เดี๋ยวระวังค่ะ ระวัง ระวังใจเย็นนะทุกคน คือเราพยายามตั้งใจอยู่อะแต่มันทำไม่ได้เลยจริง ๆ นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว มาแล้วใช่โอ้โห คนดูบอกว่าเก่งจังเลยนะคะ ไม่ค่ะ ความเก่งคือ ความพยายามของ <laughs> ไม่ไม่ คนจะตาย ฮ่าโอ้ยซื้อหัวใจก็ได้วะ <laughs> ไม่ เงินที่หมดไปกับการซื้อหัวใจ โอเคนะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะว่ากับเงินที่มันแสนมีประโยชน์นะต้องหายไปวันนี้แหละนะทุกคนก็เล่นให้มันผ่านด้วยนะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่งั้นเราจะเสียตังค์เปล่ามากเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราซื้อคอยความเร็วมาด้วยดีกว่า ไหนทำไมไม่มาเรา แกทำเงินฉันหายหมดเลยนะ โอเค อาจจะเป็นแบบว่าเรายังไม่ได้กดซื้อก็ได้ แต่ว่าเงินมันหายเพราะ immunity หรือเปล่า ใช่ค่ะทุกคน กว่าเราจะเก็บได้แต่ละสตางค์ทุกคน คิดดูนะคะว่ามันยากมากขนาดไหนคะทุกคน เอ้ย ต้องไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเพื่อน เพื่อนสู้ๆนะ ครั้งนี้ฉันอาจจะแพ้ก็ได้ ฉันอาจจะแพ้เธอก็ได้นะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งใจกับทุกคน ตรงนี้มันง่ายกว่าเยอะเลยนะ ผมว่าพอซื้อ immunity แล้วน่ะ มา bug กันในตอนนี้ก็ไม่รู้ เฮ้ย เพื่อนตกลงโอ้มาละบักแตงโมอะซื้อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมุมมองมันบุ๋นอะไรตอนนี้เนี่ยฮะ เอ๊บเอ๊บเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะทุกคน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 คือขอบอกเลยหน่อยว่าเธอ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งหัวร้อนนะ ก็ โอ้ยมันเวลาจะพอไหม เอ้ยผมอุตส่าห์ผ่านด่านมันมาได้แล้วนะ โอเค อึบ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 ว้าย ใช่ทุกคนใจเย็นนะคะใจเย็นนะไม่ต้องไม่เธอไม่ต้องกังวล เพราะฉันจะถึงแล้วอีกไม่นาน คงจะไปถึงเส้นชัยเดี๋ยวจุดหมายปลายทาง โอ้ยมันจะทันไหม ดูเหมือนยังอีกยาวไกล ถ้าเงินหายทุกคนเราต้องชดใช้ให้ได้นะคะ500 บาทที่ อันมีคุณค่าของทุกคนเนาะก็มันเป็นทั้งเงินของเราแล้วก็เงินของท่านผู้ชมทุกคนผู้น่ารักที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะโอเค ไม่เล่นแล้วโว้ย หัวร้อน โอ้ยท่านผู้ชมหัวร้อน หัวร้อนไม่ไหวเดี๋ยวแป๊บนึงไปเอาน้ำมาดับก่อน โอเค โอเค รอใช่รอเวลาหมดนั่นแหละ ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ มัน ไม่ จนได้รู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรซื้อเป็นอย่างยิ่งเลยพอซื้อแล้วเหมือนกับเปลืองตังค์มากมากด้วยแล้วฉันก็เสีย500 บาทไปในพริบตา650เลย เสียไป650ทุกคนเราไม่ควรเสียกันแบบนี้นะทุกคนทุกคนไม่ควรฟุ่มเฟือยแบบเรานะคะโอเคค่ะเราถือว่าเป็นตัวอย่างให้เรานะ เพราะฉะนั้นทุกคนเวลาเราจะเล่นหอคอยเนี่ยโปรดคิดก่อนซื้อนะคะทุกคนไม่งั้นเงินของเราที่เก็บมาเป็น 5,000 ปีอะไรอย่างเงี้ยหายเกลี้ยงเลยค่ะ ระวังให้ดีนะก็ เฮ้ยไอ้นี้มันต้องใช้อะไรเนี่ย ใช้อะไรเล่นฮะใช้สมอง เล่นโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เฮ้ยจะไปถึงแล้วนี่ว่าเดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้มันเล่นยังไงก่อนเดี๋ยวนะทุกคนใจนะคะ ทำไมมันดูยากจังเลยนะแบบนี้ ดีละดีแล้วที่เรายังไม่ซื้อไหน นะ ลองซื้อแรงโน้มถ่วงหน่อยได้บ่ I just wanna เล่นผ่านด่านนี้ไง เฮ้ย มันมีวิธีโกงให้ คอยผ่านไหมเด้อเฮ้ย ผ่านขอบคุณค่ะขอบคุณแกเลย ตีคอย ไม่ ไม่ ไม่กพสคนกตกอารัมอะไรไนโกอะไรก็พิมพ์ไปให้หมดเลย ทุกคน งั้นเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ ไปขับแท็กซี่ต่อนะ เฮ้ย หัวร้อนแล้วเนี่ยแค่นี้ก็ตายแล้วเหรอ เศร้า กับเงินที่หายไป เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะทำไมตัวบั๊กล่ะคะ ตัวบั๊กอ๋อโอเคอ๋อช่วยด้วยเขาติดอ่ะเอ้ยอยากให้หัวใจ ซื้อไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกแต่เธอคือมันขอลาไปกับเงินที่หายไปแล้วก็เศร้ามากๆด้วยนะคะโอเคค่ะเจอกันค่ะ บ๊ายบาย ไปไหมเนี่ย ไม่ไป สุดท้ายก็ไม่ไป เอ้า เนี่ยเล่นอะไรอ่ะ ฮะ ไม่ตลกเลย เนี่ยเงินหายไปตั้งเยอะเนี่ยฮะ ใครรับผิดชอบ เออเนี่ย ผมก็ถลายไปถลายมาอย่างเงี้ย ห้ามกู <laughs> มันเป็นบั๊กอ่ะเธอ ไม่ได้โกงอ่ะ แต่มันเป็นบั๊กอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคน โอ้โห <laughs> บายบายค่ะ